คนคลิปนี้จะมาทักทายอยู่ที่สวนยางพารานะคะ สวนยางพาราพี่สาวนะคะ พี่ดาลุงสังนะคะ มากินลาบเป็ดนะคะ เนื่องจากว่าญาติจะมาอยู่ที่ชัยภูมินะคะ มาเล่นที่นครพนมค่ะ เราก็เลยนัดเจอกันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าบรรยากาศมันร่มรื่น อากาศเย็นสบายมาก นี่นี่ ยายพัฒนาเนาะ เขาก็จะทำอาหารทำครัวกันอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน ส่วนเราก็มาลี้อยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าไม่ทำอะไรกับเขานะคะ เนื่องจากว่าจะแพ้เป็ดเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะคะทุกคน อันนี้ขอแก้ตัวก่อน เพราะว่าจะแพ้เป็ดเนาะ เจ๊ก็เลยไม่ไปใกล้นะคะ แต่ว่ากินยามาแล้วแหละ กินยามาแล้ว แค่ได้กลิ่นนี่มันก็ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน อืม แค่ได้กลิ่นนี่ก็ไม่ได้แบบ จักเม็ดละค่ะ ลูกหลานนะคะ ลูกหลาน มาบรรยากาศร่มรื่นนะคะ เนี่ยของแม่ เนี่ยค่ะ ทางนู้นเขาก็กำลังทำเมนู เพราะว่าเราก็นั่งจึงลึงอยู่นะ นี่นะคะ ล้างกะละมัง เตรียมทำเมนูลาบเป็ดแล้วค่ะ ล้างกะละมังแล้ว น้องสิได้แต่เบิ่งได้ค่ะ น้องสิได้แต่เบิ่งนะคะ ให้เตนำกับว่าได้เลยค่ะ เออ เออ ย่านเป็ด ย่านเป็ดนะคะ ทำอะไรช่วยไม่ได้นะคะ ก็ขานไปนะคะ อย่าพัฒนาไปเอส
พัฒนาอันย้อนเส
<laughs> ย่านเป็ดอันนั้นก็ได้ มีแต่คนย่านเป็ดแถวบ้าน
ทำมามัน
อืม เมนูต้มเป็ด
มีแต่เอ๊ะอะไรอยู่
กำลังนะคะ ยังไม่ซอย ยังไม่สุก
งอก
ทุกคน อาบับ
หันแล้ววะอุ้ยแต่ละว่าอุ้ยยังได้หัน ว่าบ่ไปอุ้ยยังหั่นน่ะ หันนี้
<laughs>
อุ้ยยังเลาะไอ้หักไหม เฮ้ มาลิ้นนะเข้ากัน ปาการก็จะมาลิ้น
บรรยากาศบ้านเรานะคะทุกคน
มาทางไหน
อืม เฮ้ ถ่ายบัว มาสมภพอีผู้นึงแล้วค่ะ มาสมภพ โอ้โห นี่มันละได้แล้วตัวนี้ ลงบ่อันเดสัน ผู้นะจักกะเป้กะเป้ตะเลลาวเต็ม <laughs> สโรม ชัดไหม หรือว่าชัดแท้อะค่ะ อ้วนขนาดเลย เอาเราก็มารออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน อืม ระหว่างที่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ บรรยากาศดีดีค่ะ
เราก็เฮ็ดข้าวอยู่ ใส่ฟัน มอเตอร์ไซค์นะ กันว่ามันซ่องรอบแล้วได้มา อืม ถ้ายันมันออกไปทางวัดป้าก็แล้ว
น่าคือกันอยู่ทุกคน น้องจะอยากอ้วนก่อนเอ้ย <laughs> เจ้าของเอาอะไรไหม อยู่อำเภอตะเกาะ
ชัยภูมิอยู่อำเภอภูเขียว
ชัยภูมิ บะหมู่บ้าน เพื่อว่ามีคนอยากไป
บ้าน หนองแวง
บ้านหนองแวงนะคะ
สามแยกหนองแวงนะทางไปบ้านแท่น
อืมอืมอืม นะคะเพื่อนๆ
แล้วเราก็มาทำกับข้าวกันต่อนะจ๊ะ โดยมีสามีคู่นี้นะคะ เสื้อเหลืองกับเสื้อแดงเนี่ยนะคะ ทำกับข้าวให้เรากินนะคะ ก็คือต้มเป็ด แล้วก็ลาบเป็ดนะคะ ทุกคนคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แผนกข้างบนพี่ดานะคะ ก็จะทำการตำส้มตำไปด้วยนะคะ เพราะว่าเรา อันนี้ซอยเส้นมะละกอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตำส้มตำด้วยลูกหลานก็มาแล้ว พ่อบ้านก็จะไปซื้อเครื่องดื่มมาเพิ่มอีกนะคะ โอ้ย กินกันบ่หยุดบ่หย่อนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนคะ แผนกหลายแผนกค่ะ เอาลูกเอาหลานมาด้วย อันนี้เมนูต้มเป็ดของเราเสร็จแล้ว เราก็จะ เอาหม้อขึ้นมาวางตรงนี้นะคะ ทุกคนคะ เขาก็จะปิ้งเป็ดอีกนะคะ นี่ อันนี้เขาจะปิ้ง ไว้กินนะคะ เป็นกับแกล้มเนาะ ทำกินอยู่ประมาณสองตัวค่ะ เป็ด สองตัว เป็ดเยอะมากค่ะ เป็ดเยอะมากค่ะ ที่สวนพี่สาวนะคะ สวนยางพาราค่ะ พากันมากินอยู่ที่สวนยางพารา ก็เป็นสวนเป็นไร่นานะคะ มาพักอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็แกก็จะเลี้ยงหมูเลี้ยงควายด้วยนะจ๊ะ อันนี้หลานค่ะ น้องนาทีนะคะ น้องนาทีนะจ๊ะ ลูกสาวพี่ดาคนนี้นะคะ คนเสื้อแขนยาวเนี่ยนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ พี่เป็นลูกของลุง เจี๊ยบเป็นลูกของ เป็น เป็นน้องชายนะคะ เป็นน้องชายของลุง พ่อแกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นอบอุ่น บรรยากาศตอนไปก็เย็นสบายนะคะ อันนี้เจ๊พิมพ์ของเราก็จะทำการตำส้มตำนะคะ ทุกคนค่ะ ทำการตำส้มตำ นี่ เจ๊พิมพ์ก็จะทำการโชว์ฝีมือเนาะ ตำส้มตำให้เรากินจ้า จะไม่ ไม่ตำนะคะ จะไม่ตำ เพราะว่าเจ๊แบบตำ ตำไม่ค่อยอร่อยค่ะทุกคน อันนี้พูดตามความจริงนะคะ เราแผนกรอทานอย่างเดียวนะคะ อันนี้พออะไรเสร็จเราก็จะโคเรโคเร น้ำปลาร้านัวๆนะคะ อร่อยอร่อย อันนี้เรากินอยู่ทุ่งนา อันนี้น้องอุ้มนะคะ หลานสาวลูกพี่ดานะคะ ก็จะปิ้งปลาให้คุณย่านะคะ คุณย่าแล้วก็คุณยายนะคะ อ่ะทางนั้นเขาไม่กินเป็ดค่ะ เจี๊ยบก็ไม่กินนะคะทุกคน เจี๊ยบก็ไม่กิน แต่ว่าเจี๊ยบซื้อยำมาให้เขากิน อืม แผนกนี้ก็จะเป็นแผนกลาบเป็ดนะคะ ลาบเป็ดนะคะทุกคน โดยพี่สมชายนะคะ ลาบให้กินนะคะ เจ๊ไม่กินหรอกค่ะ แค่มาถ่ายรูปค่ะทุกคน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วแต่ใครอยากกินก็กินค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะทุกคน อาหารหลายอย่างเลยค่ะ ตำส้มตำ ยำ ยำรวมมิตรนะคะ ส้มตำ ต้มเป็ด ลาบเป็ดนะคะ นี่ ขนมจีนแฟนซื้อมาไม่มีใครกินนะคะทุกคน เออ ทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่มีใครกินเขาก็ซื้อมานะ นี่น้องอุ้มนะคะ สวยงามนะคะ แต่งหน้า อืม ขาว อันนี้น้องอุ๋งอิงก็มานะคะทุกคน แต่ไม่ได้ถ่ายลงเนาะ ตอนเย็นเราก็กินก้อยปลากันต่อค่ะ เดี๋ยวพี่สาวก็กลับแล้วเนาะ ไม่มีใครทำให้กินนะคะ ตัวแรกพ่อบ้านก็เลยอาสามาทำให้กินจ้า ก็พากันชิมกันไปกันมานะจ๊ะ อืม รสชาติเป็นยังไง อันนี้พ่อบ้านเจี๊ยบเองเนาะ ก็ทำการปรุงค่ะ ใส่พริกลงไปจ้า ใส่พริกลงไปเนาะ เขาก็ลังเลอยู่มันเผ็ดไหมพริกอันนี้นะ เพราะว่าพริกเป็นป้าแกซื้อค่ะ ป้าแกซื้อถ้าเป็นบ้านเจี๊ยบก็คือพริกปลูกเองก็จะรสชาติเผ็ดนะคะ แต่ว่าสีสันก็คือน้อยกว่าพริกที่เราซื้อในตลาดเนาะ พ่อบ้านเจี๊ยบปรุงใส่ผงนัวลงไปนะคะ โจ๊กลงไปเลยจ้า ทีนี้ก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่เยอะไม่ได้นะ น้ำปลาอันนี้มันเค็ม ใส่เยอะไม่อร่อยนะ เค็ม นี่ อันนี้เขาคั้นมะนาวเรียบร้อยนะคะ ก้อยปลา ก้อยปลาขาวเนี่ยแหละค่ะทุกคน พ่อบ้านจะทำ ดูสีสัน น่าจะเผ็ดนะคะ น่าจะเผ็ด ทำให้ญาติพี่น้องกิน ตอนแรกเขา เขาว่าจะกลับตอนบ่าย แต่ทีนี้น่ะ พ่อบ้านน่ะ ไม่ให้กลับ คือให้กินข้าวเย็นก่อน ให้นอนที่นี่ แล้วก็มาพักที่บ้านเจี๊ยบ แล้วก็กลับนะคะ กลับชัยภูมินะจ๊ะ เพราะว่าแกห่วงลูกชายค่ะ ห่วงลูกชายสองคนเนาะ ไม่ได้มาด้วย ไม่ได้มาด้วย เพราะว่าอันนั้นก็งานเลี้ยงค่ะ งานเลี้ยง แกว่าอยู่หลายวันไม่ได้ ไม่รู้ลูกชายเขาจะเลี้ยง เลี้ยงยังไงนะคะ ห่วง ห่วงลูกๆ ลูกๆสัตว์เลี้ยงของแกนะคะ อันนี้ก้อยปลาน่าทานมากเลยนะจ๊ะทุกคน ฝีมือ ฝีมือเว้า อืม ทำตัว ทำเอง อร่อยเองเนาะ พ่อบ้านเจี๊ยบ เมนูก้อยปลา ชิมอีกแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไง เอ้า ไม่มั่นใจก็ให้พี่คนอื่นชิมต่อนะคะ อืม เอาน้ำปลาใส่อีกนะคะ น้ำปลาใส่อีก ก็ถามกันเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง ผลสุดท้ายเจี๊ยบก็ชิมให้นะคะทุกคน ตอนแรกเจี๊ยบจะไม่กินดิบเนาะ อืม เจี๊ยบชิมให้ เจี๊ยบก็บอกว่า มันจางอีแหละ อืม ก็เอามะนาวใส่อีกเนาะ พ่อบ้าน ก้อยปลาสูตรนครพนมนะคะ สูตรนครพนม แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเด้อ มักไผมักมัน ผู้ใดอยากกินแบบใดก็เฮ็ดเอาเลยนะจ๊ะ อืม ไม่ว่ากันเนาะ ไม่ว่ากัน เมนูก้อยปลา เมนูก้อยปลาอร่อยอร่อยนะจ๊ะ นะคะท่านผู้ชมให้ดูให้ดูนะ เสียงดังนิดนึงค่ะ เจี๊ยบก็เลยอัดเสียงเอาเนาะ ชิมอีกแล้วค่ะทุกคน ชิมอีกแล้วให้ดูหน้าตานะคะ อือหือ อือหือ เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวเผ็ดนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะ ผลสุดท้ายเจ้าก็ต้องได้ชิมอ่ะ ชิมอีกรอบ เพราะว่ารสชาติมันยังไม่ได้ที่ นี่นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ใส่น้ำปลาเยอะลงไปอีกนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะจางเนาะ ทำเยอะอยู่นะคะทุกคน อันนี้ได้หลายจานเลย มากินกันอยู่บ้านลุงกับป้าเนาะ ไม่ได้กินอยู่บ้านเจี๊ยบนะคะ ตอนแรกเจี๊ยบว่าจะไม่มา เพราะบ้านโทรตามนะคะ ก็เลยได้ทำเป็นคลิปต่ออีกนะคะ นี่เนาะ ใส่ผักหอมลงไปจ้า เราทำก้อยปลาด้วยแล้วเราก็ทำเป็นเมนูก้อยเนื้อด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ เป๊กก่อนนะคะทุกคน แก้คาว อืม ประจำนะคะ ประจำ ยอมใจเลยค่ะลูกพี่ของเรา อืม ใส่นี้แล้ว คนหน้าตามาก หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะทุกคนคะ ก้อยปลา อืม ชิมไปชิมมาอยู่นั่นแหละค่ะ อร่อยอร่อยเนาะ ชิมอีกแล้ว ชิมอีกแล้วนะคะ เป็นจั่งใด เอาชิม เปลี่ยนกันชิมอยู่นั่นล่ะจ้ะ เนาะ เป็นยังไงบ้าง พากัน คือ คือเวลาทำกับข้าวเนี่ยไม่ ไม่ ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเนาะ เพราะว่าทำให้คนอื่นกินด้วย คลิปนี้ก็เจี๊ยบก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน วันนี้ญาติมาหา ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า